คราวนี้มาลองพับกบอีกแบบกัน เตรียมอุปกรณ์และเตรียมพับได้เลย ว้าว มันโดดได้ ไหน ลองมาแข่งกันดูสิ โอเค ดูจบแล้วกดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ